เมื่อวันก่อนเราอะดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่ ซึ่งมันก็มีอยู่หลายฉากหลายสถานการณ์เลยที่ดูแล้วรู้สึกว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันงี่เง่า ทำอะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมด ไม่ว่าจะเดินซุ่มซ่ามพูดมาก พูดไร้สาระ แต่มันก็เป็นแค่ตัวละครในภาพยนตร์นั่นแหละ ในชีวิตจริงเราจะต้องเจอกับคนหลายประเภทอีกเยอะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมคนคนเนี้ยงี่เง่า
คลิปนี้พวกเรารวบรวมข้อมูลมาจากหนังสือ Surrounded by Idiots วิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่า โดยโทมัส อีริกสัน ทุกคนจะได้รู้จักกับระบบที่แบ่งคนออกเป็นสี่ประเภท ตั้งแต่ทฤษฎีที่ใกล้เคียงกันในอดีต จนถึงระบบในปัจจุบันที่รู้จักกันทั่วโลก รวมไปถึงหยิบเอาคาแรคเตอร์ตัวละครในภาพยนตร์เป็นตัวอย่าง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายและเห็นภาพชัดเจนขึ้น
ก่อนอื่นใน อี พี แรกเนี่ย เราจะอธิบายระบบที่ชื่อว่า DISA ให้ทุกคนเข้าใจกันก่อน ซึ่งระบบที่ว่าเนี่ย มันคือระบบที่ใช้ในองค์กรเพื่อคัดแยกบุคคล โดยแบ่งพฤติกรรมของมนุษย์ออกเป็น สี่ ประเภทหลักๆ ถูกคิดค้นโดยวิลเลียม โมลตัน มาร์สตัน ซึ่งเป็นพื้นฐานของโมเดลที่หนังสือนี้ได้ใช้ Dominance บุคลิกชอบควบคุม สีแดง Inspiration บุคลิกนักสร้างแรงบันดาลใจ สีเหลือง Submission บุคลิกโอนอ่อนผ่อนตาม สีเขียว Analytic Ability บุคลิกเคร่งหลักเกณฑ์ สีน้ำเงิน นอกเหนือจากระบบ DISA นี้แล้วยังมีอีกสองทฤษฎีในอดีตที่คล้ายคลึงกันในการแบ่งคนแต่ละประเภท ทฤษฎีแห่งอารมณ์ทั้งสี่ หรือของเหลวทั้งสี่ โดยฮิปโปคราติส หรือบิดาแห่งการแพทย์ชาวกรีก อธิบายไว้ถึงพฤติกรรมของเราหรือกรอบความคิดของเรา ซึ่งจะมีพื้นอารมณ์เป็นตัวควบคุมพฤติกรรม เขาเชื่อว่าสุขภาพเนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อของเหลวทั้งสี่ในร่างกายดี ซึ่งได้แก่เลือด น้ำดีสีเหลือง น้ำดีสีดำ และเสมหะ อยู่ในสภาพที่สมดุลกัน โคอิ มาจากภาษากรีก ซึ่งหมายถึงน้ำดีสีเหลือง นั่นจึงทำให้คนเจ้าอารมณ์อยู่ภายใต้การควบคุมของตับ มีลักษณะดุดันและอารมณ์แปรปรวน บางครั้งก็มีการแสดงออกที่รุนแรง ซึ่งคอเลริกอาจแปลว่าเลือดร้อนก็ได้ ซันกุยเน่ ในภาษาละตินหมายถึงเลือด คนร่าเริงอยู่ภายใต้อิทธิพลของเลือด คนประเภทนี้มีความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์ดี ซึ่งทำให้มีท่าทีสบายๆ เพราะร่างกายมีเลือดเต็มที่ ส่งผลให้มองโลกในแง่ดีและร่าเริง คนนิ่งเฉย ได้รับอิทธิพลจากสมอง เสมหะจึงไม่มีความหมายอะไรนอกจากเป็นเมือก ซึ่งมีลักษณะเหนียวหนืดสะท้อนความเรื่อยๆ เฉยๆ และเคลื่อนไหวเชื่องช้า เมเลนคอลิก มาจากคำว่า เมเลนาโคอิ ในภาษากรีก ความหมายตรงตัวว่าน้ำดีสีดำ ซึ่งพบในม้ามและมักถูกมองไปในทางเศร้าสร้อยและอึมครึม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่ามองโลกในแง่ร้าย
และอีกหนึ่งทฤษฎีที่ใช้ในการแบ่งประเภทของคน คือธาตุทั้งสี่ ถูกคิดค้นโดยชาวอัซเตก ชาวอัซเตกเนี่ยเป็นคนโบราณที่ถนัดเรื่องการใช้สี พวกเขาใช้สิ่งที่ตัวเองรู้จักกันดีนั่นก็คือธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ถูกนำมาใช้ในการบรรยายกรอบความคิดของคนแต่ละแบบจนถึงปัจจุบัน คนธาตุไฟก็เหมือนดั่งชื่อธาตุที่มีความดุดันโผงผาง และออกจะใจร้อน อยู่ในกลุ่มนักรบซึ่งหยิบดาบออกมาต่อสู้หรือเป็นผู้นำนั่นเอง คนธาตุลม คนธาตุลมเนี่ยออกจะออกแนวสบายๆ ง่ายๆ คนกลุ่มเนี้ยจะทำอะไรเร็วเหมือนดังสายลมที่พัดฝุ่นฟุ้งตลบ คนธาตุดิน เป็นกลุ่มคนที่ทำงานเพื่อส่วนรวม พวกเขาเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างแห่งความเสถียรภาพและความมั่นคง ที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งให้คงอยู่ตลอดไปทุกยุคทุกสมัยเพื่ออนาคต คนธาตุน้ำ น้ำเป็นธาตุที่ชาวอัซเตกให้ความเคารพ เพราะว่าน้ำเนี่ยสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ แต่ก็สามารถบรรจุใส่ลงในภาชนะได้หากรู้วิธี คนธาตุน้ำจะเป็นคนที่นิ่งสงบและเฝ้ามองทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น เผื่อทุกคนจะยังไม่เห็นภาพ เราจะยกตัวอย่างตัวละครในภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter ที่เราเทียบเคียงบุคลิกและคาแรคเตอร์ภายนอกของตัวละคร ที่แสดงออกมากับคนแต่ละสี เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้น เริ่มจากตัวละครแรก คนสีเหลือง รอน วิสลีย์ รอนเป็นนักเรียนบ้านกริฟฟินดอร์เช่นเดียวกับแฮร์รี่ เขาอยู่ร่วมกับเหตุการณ์สำคัญหลายเหตุการณ์ในชุดหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งเจ็ดเล่ม เขาดูเป็นคนง่ายๆ สบายๆ เวลาอยู่กับแฮร์รี่และผองเพื่อน เขาเป็นคนที่ตลกแล้วก็ชอบกินเป็นชีวิตจิตใจ บางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีอารมณ์ขี้น้อยใจ โดยฉากที่แสดงลักษณะของคนสีเหลืองได้ชัดเจนที่สุด คือฉากที่เจอกับแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นครั้งแรกบนรถไฟ
Excuse me. Do you mind? Everywhere else is full. Not at all. I'm Ron, by the way. Ron Weasley. I'm Harry, Harry Potter. So, so it's true. I mean, do you really have the, the... The what? The scar. Oh, yeah. Wicked.
Anything off the trolley, dears?
No thanks. I'm all set.
We'll take the lot. Whoa. Bertie Bott's every flavour beans? They mean every flavour. There's chocolate and peppermint, and there's also spinach, liver and tripe. George sweared he got a bogey flavoured one once.
เราจะได้เห็นว่ารอนเนี่ยเอาแต่พูดถามแฮร์รี่ด้วยความสงสัย และอยากจะเป็นเพื่อนกับแฮร์รี่มาก แต่พอรอนได้ของกินจากรถขนมที่แฮร์รี่ซื้อ รอนก็จะพูดถึงขนมแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะวนกลับมาที่เรื่องของตัวเอง ถ้าสังเกตดีๆทั้งฉากเนี่ยรอนเป็นผู้ครองบทสนทนาแต่เพียงฝ่ายเดียว สรุปคือรอนเนี่ยเปรียบเสมือนตู้เพลงที่หยอดแค่สิบบาท แต่ก็ได้ฟังเพลงทั้งอัลบั้ม คนประเภทสีเหลืองเนี่ยมักจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์มาก ทำให้รอนเนี่ยมีเพื่อนเยอะแล้วก็รักเพื่อนมาก
คนสีน้ำเงิน คงจะหนีไม่พ้นเจ้าแม่จอมระเบียบอย่างเฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ เป็นนักเรียนบ้านกริฟฟินดอร์ที่เกิดจากครอบครัวมักเกิล ซึ่งภายหลังได้กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกับแฮร์รี่พอตเตอร์และรอน วิสลีย์ เธอเป็นคนที่โดดเด่นด้านการเรียนเป็นอย่างมาก มีเหตุผล ซื่อตรง และเป็นคนดี คือคำที่ เจ เค โรลลิงกล่าวถึงตัวละครเฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ โดยฉากที่แสดงลักษณะของคนสีน้ำเงินออกมาคือ ฉากห้องเรียนคาถาวิชาตัวเบา
Fly. Uh, do you all have your feathers? Good. Now, uh, don't forget the nice wrist movement we've been practicing. Hmm? The swish and flick. Everyone? The swish and flick. Good. Oh, and enunciate. Wingardium Leviosa. Off you go then.
Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa.
Look, stop, stop, stop. You're going to take someone's eye out. Besides, you're saying it wrong. It's Leviosa, not Leviosa.
You do it then if you're so clever. Go on, go on.
Wingardium Leviosa.
จากที่ทุกคนได้เห็นกันไป เฮอร์ไมโอนี่ทนไม่ได้กับการแกว่งไม้กายสิทธิ์แบบผิดๆ และการท่องคาถาที่ไม่ถูกต้องของรอน จนต้องหยุดรอนแกว่งไม้กายสิทธิ์และพูดคาถาที่ถูกต้องให้ฟัง แบบการออกเสียงที่ถูกต้องและชัดเจน จากนั้นก็โชว์เสกคาถาให้ขนนกลอยได้เพื่อเป็นการพิสูจน์ อย่างที่เห็นคนสีน้ำเงินทนไม่ได้กับข้อมูลที่ผิดพลาด เหมือนเครื่องตรวจกระดาษคำตอบที่เจอข้อผิดก็บันทึกคะแนนทันทีว่ากระดาษคำตอบใบนี้ถูกลบหนึ่งคะแนน และแสดงผลออกมาว่าได้คะแนนเท่าไหร่ ความจุกจิกในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คนสีน้ำเงินเป็นคนที่เคร่งครัดในความถูกต้อง จนทำให้คนรอบข้างเกิดความเคารพและเถียงไม่ออกไปตามๆกัน เวลาคนสีน้ำเงินพูดข้อมูลที่ถูกต้องกลับมาแก้ไขสิ่งที่ผิด คนสีแดง เดโก มัลฟอย นักเรียนจากบ้านสลิธีริน เดโกถูกเลี้ยงมาให้อยู่ในจารีตประเพณีของพ่อแม่ที่เป็นครอบครัวเลือดบริสุทธิ์อย่างเคร่งครัด ทำให้เดโกเป็นคนที่ค่อนข้างถือตัว บางครั้งก็ดูเย็นชาและหลงตัวเอง อีกทั้งชอบพูดจาขวานผ่าซากกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะแฮร์รี่พอตเตอร์ คนที่เขาเกลียดและอิจฉาในเวลาเดียวกัน ส่วนฉากที่มัลฟอยแสดงความเป็นสีแดงออกมาน่ะหรอ ฉากในภาพยนตร์ที่มัลฟอยเจอกับแฮร์รี่ครั้งแรก ก่อนการคัดสรรเข้าบ้านทั้งสี่
The sorting ceremony will begin momentarily.
It's true then, what they're saying on the train. Harry Potter has come to Hogwarts. Potter. This is Crabbe and Goyle, and I'm Malfoy. Draco Malfoy. Think my name's funny, do you? There's no need to ask you yours. Red hair and a hand-me-down robe. You must be a Weasley. You'll soon find out that some wizarding families are better than others, Potter. You don't want to go making friends with the wrong sort. I can help you there.
I think I can tell the wrong sort for myself, thanks.
การทำความรู้จักและการแนะนำตัวของมัลฟอยที่ต้องการผูกมิตรกับแฮร์รี่นั้นถูกแสดงออกอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา จนอาจจะตรงเกินไปด้วยซ้ำกับการพูดสิ่งที่คิดออกมาตรงๆ การวิจารณ์และวิเคราะห์ลักษณะภายนอกของคนเพื่อบ่งบอกตัวตนของคนข้างกายแฮร์รี่อย่างรอน วิสลีย์ ซึ่งคำพูดออกมาดันไม่เข้าหูคนฟังเอาซะเลย และนั่นส่งผลให้แฮร์รี่เกลียดมัลฟอยแทนการอยากเป็นเพื่อน เพราะดูถูกเพื่อนคนแรกของเขา ด้วยเหตุผลนั้นเอง เพราะคนสีแดงมักพูดจาโผงผาง ตรงไปตรงมาและฟังดูรุนแรง หากเลือกคำพูดไม่ดีไม่เข้าหูคนฟัง อีกฝ่ายจากจะชอบก็กลายเป็นไม่ชอบไปเลย ต่อให้เจตนาจริงๆของเขาจะไม่มีอะไรเลยก็ตามที ก็เหมือนกับการทอดไข่นั่นแหละ ออกมาไหม้ก็กินไม่ได้ ออกมาสวยคนก็อยากกิน ต่อให้เป็นไข่ที่สุกแล้วเหมือนกัน แต่ไม่ถูกใจคนกิน คนก็จะไม่กินอยู่ดี
คนสีเขียว รูเบียส แฮกริด ผู้รักษากุญแจและแผ่นดินฮอกวอตส์ เขาเป็นลูกครึ่งยักษ์และพ่อมด เป็นคนที่ดูเงียบๆ รักสงบเหมือนคนปกติทั่วไป ไม่ได้โดดเด่น แต่ถ้าสังเกตดีๆแล้ว เขาเป็นคนที่ทำให้เรื่องเนี่ยดำเนินต่อไปได้ เปรียบเสมือนผู้ปิดทองหลังพระ เขาคอยช่วยแฮร์รี่และเพื่อนๆอยู่ห่างๆ และเมื่อแฮร์รี่มีปัญหา เขาก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้ ถึงภายนอกเขาจะเป็นคนที่ดูเชื่องช้าก็ตาม และในฉากที่แสดงลักษณะของคนสีเขียว คือฉากที่บ้านของเขาก่อนที่บัคบิ๊กมังกรสุดรักของเขาจะโดนประหาร
Oh, look at him. Loves the smell of the trees and the wind blows through 'em.
Why don't we just set him free?
They know it was me. And Dumbledore would get into trouble. He's coming down, you know, Dumbledore. Says he wants to be with me when they...
When it happens. Great man, Dumbledore. Great man.
ตามที่เห็นแฮกริดไม่ได้แสดงอะไรให้เราแปลกใจ เพราะคนสีเขียวคือคนทุกสีมาเฉลี่ยกัน เขาไม่ได้โดดเด่น แต่ฉากนี้แสดงให้เห็นว่าเขาอาศัยอยู่ในบ้านตามลำพังบริเวณโรงเรียน เขาชื่นชมดัมเบิลดอร์อยู่หลายรอบ และมักจะทำงานที่เป็นความลับให้ดัมเบิลดอร์อยู่เสมอ เพราะว่าเขาเนี่ยเก็บความลับได้ดี เป็นอีกหนึ่งลักษณะของคนสีเขียว
จากที่ฟังมาทั้งหมดคงจะมีหน้าคลายร้อนขึ้นมาบ้าง แต่เราต้องบอกก่อนนะว่าคนทุกคนเนี่ยมีหลายสีเฉลี่ยกันอยู่ เราไม่ได้เป็นคนสีแดงที่เลือดร้อนตลอด หรือเป็นคนเจ้าระเบียบกับทุกเรื่อง คนทุกคนมีทุกสีมากน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคนไป อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าใครเป็นแบบไหน คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อให้เราได้รู้จักตัวเอง และสามารถรับมือกับคนรอบตัวที่แตกต่างจากเราได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ แต่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับพวกเขาได้ คลิปต่อไปเราจะมาอธิบายและยกตัวอย่างคนสีต่างๆอย่างละเอียด อ้างอิงจากหนังสือ Surrounded by Idiots วิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่า ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกัน episode ต่อไป ขอบคุณค่ะ